การสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บไฟล์ในโปรแกรม Total Commander ทำดังนี้ กดปุ่ม F7 บนคีย์บอร์ด หรือคลิกไปที่ F7 New Folder ป้อนชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นให้คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์มาแล้ว ในกรณีที่เราต้องการสร้างโฟลเดอร์หลายๆชั้นในครั้งเดียว ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม F7 New Folder หรือกดปุ่ม F7 บนคีย์บอร์ด จากนั้นป้อนชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการต่อท้ายด้วย backslash การสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วต่อท้ายด้วย backslash แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ซ้อนๆเข้าไปนั้นจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหลายๆชั้นย่อยลงไป ดังตัวอย่างเมื่อผมกดปุ่มโอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปยังโฟลเดอร์ เราก็จะพบโฟลเดอร์ย่อยเข้าไปอีก ดังปรากฏอยู่ที่บนในส่วนของแถบแสดง path ของโฟลเดอร์ต่างๆ และอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับการสร้างโฟลเดอร์ก็คือการสร้างโฟลเดอร์และหลายโฟลเดอร์ในครั้งเดียว กดปุ่ม F7 ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการสร้าง นี่เป็นการสร้างโฟลเดอร์เพียงโฟลเดอร์เดียว ในกรณีที่เราต้องการสร้างหลายๆโฟลเดอร์พร้อมกันนั้น ให้เรากดไปที่ปุ่ม Pipeline ซึ่งจะอยู่ปุ่มเดียวกับคอคนนะครับ แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการสร้างขึ้นมาอีก เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว